กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านพบเพาะกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อยามเช้าๆเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินปลาลุงเอ้ย แกงหวายแม่น้องแก้มบุ๋ม แกงใส่กระดูกปลาลุงแล้วก็มาอุ่นเนาะ แล้วก็มาอุ่นจ้า แล้วก็ แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังสิตำอัน ตั๊กแตน ตั๊กแตนใส่แมงคาคงปะลุง อันนี้คือแมงคาคงแล้วก็ตั๊กแตนเนาะ เฮ็ดถาพ่อใหญ่จ้อยว่าสิมากลนมันเฮาสิเฮ็ดไปสู่เพิ่นกินอยู่นา แมงคาคงกับตั๊กแตนปะลุงแล้วก็มีหมักพริกนำ อันนี้คือแมงคาคง น้องโพซีกับแม่น้องโพซีเอามาให้เมื่อวานนี่ก็โอ้ยคันบ่ได้มาให้ก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามาให้เพิ่นลงทุนมาเมื่อวานนี่มาจอบหญ้าแม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละ ก็ขอบใจหลายๆเด้อน้องโพซีกินมันก่อน อืมแซ่บหลายปะลุงเอ้ย มากินนำกันเด้อปะลุงเอ้ยอันนี้ก็อบเป็ดเนาะ อบเป็ดแล้วก็อันนี้คือแกงหวาย แล้วก็ตำตักแตนใส่แมงคาโคงพี่น้องแจ่ว แซ่บหลายปะลุงเอ้ย กินคนเดียวคือเก่าเด้อปะลุง พอน้องแก้มบุ๋มออกหน้าเนาะ กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ้อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่า เมื่อนี้เฮาก็มากินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย กับแกงหวายนี่แหละพี่น้องก็พี่น้องเห็นนี่แหละเนาะ กับอบเป็ดพี่น้องเลย กินข้าวนำกันเด้อปลาลุงเลย ยามเช้าเช้า เจอแมงคาคง อันนี้คือแกงหวายปลาลุง แซ่บหลายพี่น้องเลย เมื่อเนี่ยกินข้าวคนเดียวคือเก่าปะลุง กินคือเก่าจ้า กินแล้วว่าแม่น้องแก้มบุ๋มสิไปไสถ่ารุ่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ว่าเฮาสิไปทางไหนเนาะ กินคนเดียวก็แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่หาแต่หลายคนเนาะคนเดียวก็แซ่บคือเก่าปะลุง อืมแซ่บบ่ แซ่บแม่งครับคงพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มันจะคล้ายๆแมงมันจะคล้ายๆแมงแคงแหละพี่น้องเอ้ยบางคนก็ฮ้องแมงแคงเนาะ แต่เฮาน่ะฮ้องแมงคาคง บางคนน่ะสิฮ้องแมงคาโต้น น้องโปเซียเอามาให้เมื่อวาน กับผักพี่น้องเอ้ย ก็บ่ละมากินทำผัก คอมของห้องบุ๋มของ <coughs> ลูกกับเมืองโรงเรียนบัดพี่น้องเลย บ่ฮู้ว่าสิได้เข้าหรือบ่ได้เข้าเนาะเพราะว่า บ้านนาบ่อเขาเจ้าติดโรคโควิดป่ะลุง เขาเจ้าติดโรคโควิดมาแต่ทางเวียง ย้อนบ่ได้เข้าในโรงเรียนย้อนปิด กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคน ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกินข้าวพี่น้อง ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เฮาก็ยังเว้าบ่ค่อยเป็นยังเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้อง ตำซ้ายตำขวาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ยังเว้าก็ข้างๆคาๆป่ะลุงเอ้ย บางเทื่อแม่น้องแก้มบุ๋มก็ แบบว่าเขียนคลิปนะพี่น้อง <laughs> ซันนี่เมื่อวานนี่ก็เอื้อยเปลี่ยนหายพี่น้องเลย นะ แม่น้องแก้มบุ๋ม เขียนคลิปมันยังก็ <laughs> หัวจนเป็นอื่นๆป่ะลุงเอ้ย เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาอ่านหนังสือบ่เป็นป่ะลุง อ่านหนังสือก็บ่ค่อยเป็นเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆน้องเถื่อกับ เขียนแบบข้างๆข้างๆพี่น้องเลย แบบว่า เฮาส่งเสียงเอาแล้วน้องเถื่อไม่ออกมาบ่แม่นเฮาส่งเนาะ เพราะว่าแม่แก้มบุ้มกับแม่น้องแก้มบุ้มก็เว้าไทยบ่ค่อยเป็นพี่น้อง น้องเถื่อเฮาส่งเสียงอัน ทางทางอิหยังเกาะเขาห้อง แล้วมันออกมาลางเทื่อมันก็บ่แม่นซะเสียงอันที่แม่น้องแก้มบุ้มส่ง มันก็ไปทางใหม่ซะ น้องนัดจนว่าอย่าเขียนเด้อแม่น้องแก้มบุ๋มเอาลงโลดบ่ต้องเขียน เขียนบ่ถึงยักเถื่อซะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องตามผู้ชมทุกๆท่านเนาะ ที่ให้กำลังใจแม่น้องแก้มบุ๋มมาโดยตลอดเนาะ ขอขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอบคุณละบ่าวอย่างสูงพี่น้องเลย เฮาก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้คอยไปคอยมาทางใดเพราะว่าย่าก็บ่สำบาย เฮาออกไปกดหมอกดมันก็พอได้ค่าบัตรเติมหมอกเติมเงินพี่น้องเลย ขายก็พอได้ค่าบัตรเนาะพี่น้องเนาะ ป้าลุงก็คือสิฮู้จักอยู่ดอก ส่วนพอน้องแก้มบุ๋มก็เฮ็ดถ่านเฮ็ดเตาหั่นแหละพี่น้องเลย มื้อนี้เพิ่นก็สิเอาพื้นลงเตา แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ฮู้ว่าสิไปทางใดพี่น้องเอ้ยถ้าลุ้นกันว่า สิไปทางใดเนาะ เว้าบ่ค่อยเป็นเด้อป้าลุงเอ้ยตามสายตามครัว ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อสบายดี